กรุงเทพมหานคร เสนอรายการกรุงเทพวันนี้ จากสถิติข้อมูลของสำนักทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในปี 2557 ประเทศไทยมีผู้สูงอายุประมาณ 9.93 ล้านคน หรือร้อยละ 15.3 ของประชากรทั้งประเทศ เฉพาะในกรุงเทพมีผู้สูงอายุจำนวน 9.23 แสนคน หรือร้อยละ 11.6 ของประชากรกรุงเทพทั้งหมดครับ กรุงเทพมหานครตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ จึงได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการเปิดคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร การจัดตั้งโรงพยาบาลผู้สูงอายุในเขตบางขุนเทียน รวมถึงการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างเช่น ลิฟต์บริเวณสถานีรถไฟฟ้า BTS เพิ่มทางลาดฟุตบาทสำหรับรถเข็น ปรับปรุงทางเท้าให้เรียบเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ขณะเดียวกันยังได้เพิ่มจำนวนรถแท็กซี่สำหรับผู้มีความบกพร่องทางร่างกาย และผู้สูงอายุให้เพียงพอต่อความต้องการ ตลอดจนการคุ้มครองสิทธิทางกฎหมายในทุกด้านด้วยความเท่าเทียม เป็นธรรม และทั่วถึง ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุกรุงเทพมหานคร ระยะที่ 1 ปี พ.ศ. 2557 ถึง 2560 ซึ่งล้วนเป็นความตั้งใจของกรุงเทพมหานคร ที่จะให้บริการแก่ประชาชน เพื่อรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้นี้ครับ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้จัดกิจกรรม เชิดชูคุณค่าของผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ความภาคภูมิใจ และมีคุณค่าในการช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และสังคมครับ
ตอนนี้คิดว่าเรื่องการ ดูแลผู้สูงอายุ นับวันจะมีเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นนะครับ พวกเราอยากให้ผู้สูงอายุ ซึ่งนับวันจะมีมากมากขึ้นตามลำดับเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพใจ ที่แข็งแรงนะครับ มีกำลังใจในการที่จะ ดูแลลูกหลาน เปิดโอกาสให้ แสดง ฝีมือทางด้านต่างๆ ศักยภาพทางด้านต่างๆ แล้วก็มีเปิดโอกาสให้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
การเตรียมพร้อมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ จะเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และให้ผู้สูงอายุสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขครับ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร